คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสอดสุมิไปแล้ววันนี้อาจารย์เบลวันนี้อาจารย์เบลให้เด่นไว้ที่ศูนย์และเก้าครับ ศูนย์และเก้า ศูนย์จับคู่สองตัวมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และศูนย์ เจ็ดครับเน้นที่ศูนย์ สี่ ส่วนเก้าจับคู่สองตัวก็มีเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หกและเก้า สี่ครับ เน้นที่เก้า สี่ สามตัวก็สี่ ศูนย์ เก้านะครับอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานแอ๊บแบ๊วให้บักมีน้อยในเด้อขอบคุณครับ